ยอมรับว่าด้วยปัญหา supply chain ปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนเพื่อการผลิตทำให้หลายค่าย
ครับ
เลื่อนการเปิดตัวรถใหม่ออกไปขยับออกไปจากเดิมนะฮะ
ใช่ครับ
หลายค่ายก็ยอมรับครับว่ามีซัพพลายเออร์บางโรงงาน
อือฮึ
อยู่ที่ยูเครน
ใช่
นะทำให้เรื่องของการผลิตรถยนต์ทั้งคันมีปัญหาครับทั้งจากจีนทั้งจากมาเลเซียโดนกันทั่วหน้า
ครับ
คาดว่าจะดีขึ้นภายในปีนี้แต่เจอเขาเรียกว่า perfect storm
อือฮึ
นะวิกฤตซ้อนวิกฤตมีหลากหลายปัญหาเหลือเกินตอนนี้ก็ก่ายหน้าผากกันทุกธุรกิจ
อือฮึ
ในส่วนของรถยนต์รุ่นใหม่ก็ช่วงกลางปีนี้ต่อเนื่องไปถึงปลายปีก็มีการเปิดตัวหลายรุ่นนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยปัญหา
ครับ
supply chain ปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนเพื่อการผลิตทำให้หลายค่าย
ครับ
เลื่อนการเปิดตัวรถใหม่ออกไปขยับออกไปจากเดิมนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมเพราะว่าปัญหาทั้งเกิดในเมืองจีนหรือว่าแม้กระทั่งสงครามรัสเซียยูเครนเองเนี่ยเหล่านี้เป็นผลทั้งสิ้นเลยนะฮะเดิมเนี่ยเราอาจจะไม่คิดกันเท่าไหร่นะว่าในยูเครนจะผลิตชิ้นส่วนเยอะขนาดนั้นปรากฏว่าเยอะมากและมีผลกับตลาดรถยนต์อย่างมากเลยครับ
พอเกิดปัญหาขึ้นนะฮะ
ถูกต้องครับ
เห็นเลยนะครับว่าชิ้นส่วนไหนขาดแคลน
ใช่
หลายค่ายก็ยอมรับครับว่ามีซัพพลายเออร์บางโรงงาน
อือฮึ
อยู่ที่ยูเครน
ใช่
นะทำให้เรื่องของการผลิตรถยนต์ทั้งคันมีปัญหาครับทั้งจากจีนทั้งจากมาเลเซียโดนกันทั่วหน้า
ครับ
คาดว่าจะดีขึ้นภายในปีนี้แต่เจอเขาเรียกว่า perfect storm
อือฮึ
นะวิกฤตซ้อนวิกฤตมีหลากหลายปัญหาเหลือเกินตอนนี้ก็ก่ายหน้าผากกันทุกธุรกิจไม่รวมเรื่องของต้นทุนสูงขึ้นนะครับพลังงานสูงขึ้นอาหารสูงขึ้นนะครับเงินเฟ้อสูงขึ้น
อือฮึ ครับผม
แล้วเราก็เวลาซื้อรถตอนนี้พี่อ้วน รถไม่มีใครอยากได้รถนะฮะอาจจะไปเพิ่มเงินให้เซลล์มันกลายเป็นแบบนั้นแล้วนะหรือคนถือใบจองขายใบจองได้ด้วยครับ
ครับ ครับผมซึ่งก็จะบอกเป็นสีสันก็ได้แต่จะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็ได้เหมือนกันนะโอเคล่ะถ้าหากว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ได้รถเร็วโดยที่ไม่เดือดร้อนใครนั้นก็โอเคแต่ปัญหาคือว่ามันกลัวจะเดือดร้อนของคนบางคนลูกค้าที่เคยได้คิวคุณจะต้องได้รับรถในช่วงวันนี้วันนี้คุณถูกแซงคิวหรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นที่ผมว่าบริษัทแม่บริษัทใหญ่เนี่ยต้องลงมาดูอย่างเข้มข้นอย่างใกล้ชิดเลยนะ
เรียกว่าบริษัทแม่ไม่ happy แน่นะต้องไปไล่จี้ครับบาง
ใช่
dealer บางโชว์รูมหรือบางพนักงานขายนะตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของการขาดแคลนนะครับเขาก็มองเป็นโอกาสของเขา
อือฮึ ครับผม
นะแต่มันก็อาจจะไม่เป็นธรรมกับหลายคนนะครับ